คุณเช่ครับเข้ามาเลยครับคุณเช่ครับ คุณเช่ได้รู้จักทุกคนในนี้นะครับ <laughs> โอ้โห
สวัสดีค่ะ
นึกว่าใครสวัสดีครับ
อุ้ยปอร์เช่ไม่เจอนานมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีโอ๊ยตื่นเต้นอ่ะ
สวัสดีต้อนรับน้องปอร์เช่นะคะทุกคนตบมือ
สวัสดีต้อนรับคุณปอร์เช่นะคะน้อง
เย้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปอร์เช่นะครับ
เย
แป๊บนึง้
นี่น้องปอร์เช่ของเราต้องพูดงี้ก่อนเรามีความหลังกันมานานเรารู้จักกันมานานเราต้องพูดอย่างนี้ถ้า
ใช่ใช่
ถ้าถ้าทุกคนไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าทำไมทีมมันแอบถึงเชิญปอร์เช่นะคะเพราะว่าเราเรารู้จักกันมานานมากจริงๆรู้จักมาตั้งแต่กี่ขวบปอร์เช่
ได้ เอ่อ
เด็ก
นาน
เก้า
มาก
มากแบบตั้งแต่ตัวแบบ
สิบ
ตัวเล็กตัวเล็กมากเอาน่าจะตอนนั้นเจ็ดขวบมั้งพี่จำได้ที่
ตัวเล็กเลยอ่ะ ใช่
ใช่คือคือต้องเล่าเท้าความนิดนิดพวกพวกพี่กวางเนี่ยพี่พี่พี่ปั๊มพี่ชายพี่กวางเนี่ยจะรู้จักปอร์เช่มาตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่าทำทีมเต้นเนาะแล้วก็เจอเคยเห็นน้องอยู่แล้วน้องก็เป็นน้องของที่มาเต้นอยู่ในทีมอ่ะเนาะก็แบบรู้จักแล้วก็สนิทกับคุณแม่พี่กวางย้ายไปอยู่แปดเจ็ดนะอยู่ใกล้บ้านพ่อหนูเลย จริง
ว้าย
ยังอยู่แปดเจ็ดอยู่ปะเนี่ย
อยู่อยู่
อ่ะจริงเหรอฉันเจอพ่อเธอทุกวันตรงสามแยก
เฮ้ยบอกไม่ได้เดี๋ยวเอาเขาไปถล่มน้อง
เขาไม่รู้หรอกสามแยกไหนมีหลายแยกมากโอเค อ่ะ ทุกคนคงรู้น้องว่านี้คือน้องปอร์เช่นะคะเราคุยคร่าวๆรื้อความหลังกับป้าป้าลุงลุงกันไปแล้วขอคำถามแรกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะถามปอร์เช่ก่อนเลยเพลงไหนเต้นยากสุดแล้วก็ใช้เวลาจำท่านานสุดห้ามตอบว่าทุกเพลงต้องเลือกมาสักเพลงหนึ่ง
เออ โสดเว้ย
อะไรนะด่าพี่ทำไมอ่ะ
<laughs>
ด่าทำไมออกไปเลยออกไป
นี่ว่าของแช่แช่ว่าโสดเว้ยเพราะท่ามันเยอะมากเลยแล้วมันแบบเปลี่ยนที่ตลอดเวลาเลยอ่ะ
พี่ต้อมทำป้าพี่ต้อมพี่ต้อมทำใช่ไหม
ใช่
มันจะบิด
ค่ะพี่ต้อมอ่ะ
อนุญาตอันนี้คือเปิดวอลให้ด่า choreograph ค่ะลุยค่ะ
ไม่แต่มันออกมาสวย
มันยังไงความในใจเม
ก็คือว่า
ความในใจบอกพี่มา
เปลี่ยนที่ตลอดเวลาแล้วก็อ่ะอ่ะอย่างเงี้ย ก็ไม่เข้าใจ
น้องบอกเปลี่ยนที่ตลอดเวลาเลยค่ะครูต้อมมันอ่ะอ่ะค่ะ
ไม่ถ้ามันแบบตรงกลมสุดแล้วก็เงยขึ้นมาแล้วก็ฟุบฟุบไปนู่นแล้วก็ไปนี่ต่ออะไรเงี้ยค่ะ
โอเคมันก็คือชื่อเพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรนะพี่ขออีกทีนึง
โสดเว้ยค่ะ
โสดด้วย
อ๋อโสดโสดโสดว่าอ่ะพี่ต้อมแก้ต่างแก้ต่างแบบเร็วๆนิดนึงว่าจริงไหมที่น้องแบบมันฟุบฟับสลับปั๊บเปี้ยงป้างมากทำไมมันยังไง
ใช่
ผมแก้ไม่ได้ครับเพราะว่ามันคือเรื่องจริง ผมจงใจทำให้มันเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้รู้สึกว่าเขาได้ใช้ ศักยภาพที่เขามีเหมือนเขา พูดเหมือนตั้งแต่ที่พูดไปตอนแรกคือผมไม่ได้ลดศักยภาพเด็กแบบศิลปินลงอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขาพุชขึ้นเพลงใหม่ๆก็อยาก
อ่าก็คือ เออก็คือผลักดันผลักดันให้น้องแบบจะได้
คือเพลง ด้วยตัวเพลงมัน ด้วยตัวเพลงมันเนี่ยพี่กวางมันแบบ ตัวเพลงมันมันค่อนข้างแบบดุดันนะครับใช่เป็น feeling แบบนั้นเราก็รู้สึกว่าจะมาให้มาแบบว่า
อ่า แบบมันฟังแล้วเดือดฟังแล้วเดือดเลย
คุกน่ารักก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เออและทีเนี้ยพอปอร์เช่พอมาท่ามันยากแล้วใช่ไหมมันยุบยับมันเปลี่ยน
ด้วยด้วยตัว
pattern ขึ้นลงในเสี้ยววิ แล้วแล้วเราเราทำไงอ่ะมีเทคนิคอะไรบ้างที่ทำให้แบบลายเต้นมันชัดมันแข็งแรงแล้วก็แบบทำให้มันจำท่าได้เร็วขึ้นอ่ะถ้าเรารู้สึกว่ามันยากและมันยุบยับและเทคนิคยังไงที่ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูแบบลายหนูเต้นได้ชัดขึ้นแล้วก็จำท่าได้เร็วขึ้นหนูใช้เทคนิคอะไร
ก็ต้องซ้อมค่ะแล้วก็แบบต้องตั้งใจอะค่ะเพราะว่าแบบ เพราะมันเป็นวงด้วยค่ะแล้วเราต้องแบบ ต้องแบบพร้อมกับคนอื่นแล้วแบบลายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็แบบเราก็ต้องมีเก็บลายกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเก็บยายเก็บเก็บยายวะเก็บเก็บกูไปเลยเก็บยาย เก็บลายเนี่ยส่วนใหญ่เราเก็บกันเองไหม
ใช่เราเก็บกันเองแล้วก็ให้พี่ต้อมช่วยดูด้วยว่าแบบอย่างถ่ายคลิปถ่ายคลิปให้พี่ต้อมดูด้วยว่าแบบเออมันโอเคไหมหรือว่าแบบมันแปลกตรงไหนหรือว่าเราเต้นกันผิดกันตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วแบบพอเราพอเราเรารู้สึกนะพอเราดูตัวเองแล้วเรารู้สึกแบบโอ๊ยมันไม่ใช่อ่ะมันแบบ แล้วเราทำไงแล้วเราทำไง
ก็ ไม่ขนาดนั้นนะคะเพราะว่าแบบ เหมือนแต่ละคนก็มีพื้นฐานกันมาอยู่แล้วอะค่ะมันก็จะแบบ
อืม
แปลกนิดนึงบ้างเราก็ค่อยมาแบบปรับปรับกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วค่ะแล้วใครโดนโวยสุดแบบโอ๊ยมึงเต้นผิดอีกแล้วอ่ะเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ไม่ค่อยมีแต่ว่าแบบจะขำกันมากกว่าเพราะว่าแบบ เวลาเต้นหลุดนิดนึงอ่ะ มันจะขำกันนะคะแบบเวลาเก็บลายแล้วอัดคลิปแล้วแบบมันไม่มีมันก็มีว่ากันบ้างแต่ว่าแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครค่ะ
มันจะเป็นว่าแบบนี้ใช่ไหมจะเป็นแบบเหมือนหันไปแล้วแบบกูรู้มึงอีกแล้วใช่ไหมอ๋อท่อนนี้อีกแล้ว
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณประมาณว่ารู้แล้วแหละว่ามึงแน่นอนอะไรแบบนี้
ก็แบบหันมองหน้าเลยก็แบบ
ทำทำเพลงดีใหม่
อ่ะคำถามต่อไป
ดีมา
ถามเมื่อกี้เราเกริ่นกันไปแล้วเนอะว่าแบบเราเจอปอร์เช่กันมามาตั้งแต่เด็กๆเนาะแต่อยากให้อยากให้ผู้ชมที่เขาไม่รู้เรื่องราวของพวกเราเลยนะมาแบบว่าผ้าขาวสะอาดเลยถามปอร์เช่ว่าเริ่มเข้าสู่วงการเต้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วก็ชอบรายการแข่งขันไหนมากที่สุดเอาทีละคำถามก่อนเข้าวงการเต้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็ประมาณหกเจ็ดขวบค่ะเต้นกับครูสอนเต้นอีกคนนึงแต่ว่าตอนนี้เขา เสียแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ เสียใจด้วยนะ
ใช่
คุณนกคุณนก
นะ
ครูอ้อนค่ะครูอ้อน
อ้วนเหรออ๋ออ้วน
ใช่ครูอ้อน
อ๋อ แล้วก็ทำพอพอพอเข้ามาในวงการเต้นแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะตัวเองอยากเป็นศิลปินยังหรือยังไม่ได้รู้สึก
ตอนแรกชอบเต้นมากชอบแบบแข่งเต้นนะคะ แบบ
แวบเข้าไป
เรายังไม่ได้แบบ เรายังไม่ได้แบบมาทางนี้เราเป็นแบบสายแข่งอะค่ะ
อ่า
เออทาปากว่ะ
ก็คือตอนตอนนั้นเราเต้นเพราะว่าเราชอบแบบชอบเต้นน่ะที่เรียกว่า
ใช
อยากเต้นอย่างเดียวยังไม่ได้รู้ว่าแบบศิลปินคืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
่ ใช่เพราะตอนนั้นยังเด็กแบบเด็กเด็กเลยอะ
เออและทีเนี้ย และคิดว่า อะไรนะเมื่อกี้ดับ เอ่อรายการแข่งไหนแบบชอบรายการแข่งไหนมากที่สุดที่เราเป็นนักเต้นมาตั้งแต่ก่อนก่อนจะเป็นศิลปินเนี่ยรายการแข่งอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราชอบ
เอช เอช ไอ ค่ะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันแบบ มันสนุกมันแบบกระหึ่มมันแบบ
ขอคำบรรยายที่แบบดาบดื่มดาบดื่มดาบดื่ม
แบบ
อะไรคือดาบดื่ม
ไม่รู้มันขึ้นมาเองมันขึ้นมาเอง
ดื่มด่ำไหม
ดื่มด่ำ
ดื่มด่ำไหม
ไม่ถ้าพูดถูกพูดถูกคน
ไปปอเช่ไปต่อลูกปอเช่ไปต่อเลย
พูดถูกคนไม่สนใจต้องพูดผิด มันรู้สึกยังไงกับการแข่งขันนี้
มันแบบ มันทั้งตื่นเต้นแล้วก็กดดันแล้วก็แบบเพราะว่ามันเป็นเวทีระดับโลกอะค่ะแล้วแบบพอมันมีอยู่ในไทยปุ๊บเราก็แบบ ต้องตั้งใจเพื่อที่จะแบบไปโชว์ระดับโลกแบบ
งั้นแสดงว่าจริงๆแล้วหนูหนูรู้เรื่องราวพื้นฐานของรายการแข่งนี้มาก่อนแล้วว่าเหมือนเคยเห็นมาก่อน
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
เออแล้วก็รู้สึกพอเห็นปุ๊บพอมันก็เลยมีเป้าหมายอยากแข่งรายการนี้
ใช่ค่ะ
เออแล้วแล้วยังไงตอนนั้นเริ่มยังไงแข่งครั้งแรกรุ่นอะไรยังไงอธิบายให้คนดูฟัง
แข่งครั้งแรกรุ่นจูเนียร์เลยเลยก็เอ่อ ตอนนั้นแข่ง ไม่ติด อ่ะ มันจะมีอยู่ปีนึงอะค่ะที่หนูอยู่ทีมนึงแล้วก็แข่งแล้วก็เหมือนว่า ไม่เข้ารอบอะไรอย่างนี้แล้วก็ตัดมาตอน สองปีที่แล้ว สองปีที่แล้วได้ไปแข่ง เอช เอส ไอ แล้วก็เหมือนว่าได้ที่สามค่ะรุ่น
รุ่นอะไรรุ่นอะไร
รุ่นอะไรนะมันมีวาซิตี้ค่ะรุ่นวาซิตี้
อ่ารุ่น Varsity แล้วได้ที่สามแล้วก็คือ
ตอนนั้น ใช่เออ อ๋อใช่ใช่ค่ะได้ที่สามแล้วก็เหมือนว่า ทีมได้มีโอกาสไปเข้ารอบต่อได้ไปแข่งที่อเมริกาแต่ว่าตอนนั้นเช่นไม่ได้ไปค่ะ
อ๋อแล้วรู้สึกไงไม่ได้ไปแล้วรู้สึกเสียใจไหม
นิดนึงก็รู้สึกเสียดายที่แบบไม่ได้ไป
ทำไมไม่ได้ไป บอกได้ไหม ทำไมไม่ได้ไป
ค่ะ
บอกทำไมไม่ได้ไป
แม่ไม่อยากให้ไปด้วยเพราะว่าแบบ ยังเด็กอยู่แล้วก็แบบ
ก็อย่างว่าสวยลูกสาวคนเดียวไปแล้วไปยังไงแล้วคนอื่นเขาก็เป็นห่วงไง
<laughs> แต่งอนงอนแม่
ไม่แปลกไม่แปลก
เขามี
มากตอนนั้นเพราะว่า
แม่
ชายนะเขามีพี่
พี่เบสอะได้ไป
ชายเออ
อยากไปอยากไป
ใช่อยากไปมาก
ไม่เป็นไรเข้าใจเออเดี๋ยวเดี๋ยวรวยรวยแล้วได้ไปเองเลยลูก
ถูกไม่ต้องไปแข่งก็ได้ลูก
รวยแล้วได้ไปเองเลย
<laughs> ไปเที่ยว
เข้าใจว่าคำถามเนี้ยคนจะรู้อยู่แล้วแหละหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าทุกคนจะรู้ว่าแล้วอะไรจับพลัดจับผลู ให้หนูไปเป็นศิลปินได้
ก็เหมือนว่าพี่เบสเป็นศิลปินในค่ายอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยเหมือนเขามีออดิชั่นพอดีแม่ก็เลยให้ลองมาออดิชั่นด้วยพอดีแล้วก็
อื
ได้ออดิ
ม
แบบออดิชั่นเข้ามาแล้วก็อุ๊ยเราติด อะไร
ฮะรถติด
รถติด
เราติด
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 ออดิชั่นแบบผ่าน
<laughs> มันพูดเหมือนรถติด
คืออย่างนี้ทุกคนต้องขอเมาส์เมาส์ปอร์เช่นิดนึงนะแฟนคลับอย่าตีหัวฉันนะอย่าตีหัวฉันจะขอเมาส์ปอร์เช่นิดนึงคืออย่างนี้ปอร์เช่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเด็กขี้อายมากไม่กล้าแสดงออกสุดๆอันนี้คือวงในคือฉันฮุกวงในจะต้องจ่ายฉันมาเลยนะแฟนคลับเธอโอนเงินไหม ฮุกวงในว่าปอร์เช่เป็นคนขี้อายมากแล้วก็ไม่กล้าแสดงออกเลยคือเหมือนประมาณว่า คือเขาเรียกไงอ่ะแต่ว่าไม่ได้แบบว่าถึงขนาดเป็นเด็กดื้อในการเต้นนะไม่ใช่แต่น้องก็จะบอกว่าเออไม่มีความมั่นใจพี่หนูเต้นอย่างนี้ดีหรอ่
เฮ้ยแต่ ใช
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วก็ไม่กล้า
ใช่ใช่ใช่
ไม่กล้าเต้นสาว
ใช
เออก็จะเป็นเหมื
่
ใช่ครับ
อนแบบ
ๆบอยบอยคัส
ผมเห็นผมเห็นด้วยเลยครับ
บอยบอยคัสพี่บอยบอยคัส
แต่ง แต่งตัวคือมาแบบเป็นเด็กทรงตรงๆอ่ะเคยเห็นเด็กทรงตรงๆที่หน้าหลังเหมือนกัน
เออปลาปลาเส้นปลาหนึ่งอ่ะปลาเส้นเส้นหนึ่งอ่ะ
เออก็คือมาแบบนั้นแล้วก็เดินมาแล้วก็แบบให้เต้นอะไรก็ยืนทำทำแบบนี้ทำแบบนี้ ทำแบบนี้
เขินนะเมื่อก่อนแบบ
แม่แม่ก็จะบอกว่าครูกวางสอนมันหน่อยแม่อยากให้มันเป็นผู้หญิง
ไม่กล้า
เออ
ครูกวาง
ใช่ชอบคำนี้
สอนมันหน่อยดุมันเลย
แม่อยากให้เป็นผู้หญิงอ้าวเป็นอะไรวะ
เอาน้องมาแกงถูกเอาน้องมาแกงนี่อันนี้คือวงในไงอะไรทำไมเราต้องดูดีไมแอค live เพราะว่าอันนี้คือข้อมูลจริงไม่มีใครรู้ทุกคนไม่มีใครรู้ไปลงทวิตเตอร์เลย
ไม่ใครรู้ ไอ้แล้วเมื่อกี้ไอ้เช่คิดในใจไม่เห็นมีใครบอกกูเลยว่าจะมาแล้วเป็นแบบนี้
ไม่มีใครรู้ ไม่เห็นบอกหนูเลยคุณต้อมว่ามาแล้วจะเจอ
จะเป็นแบบนี้
พี่ๆตรงนี้ทุกคนขนาดนี้คือจริงๆละไม่หรอกด้วยความที่เป็น
ไอ้เช่เปิดมาไอ้เช่เจอครูเต็มไปหมดเลย
ด้วยความที่เป็นเป็นเด็กอะทุกคนเนาะแฟนคลับเนาะเป็นเด็กน้องเขาก็มีความขี้อายอะไรอย่างเงี้ยตามประสาเด็กๆไปแต่ว่าปอร์เช่ก็เป็นเด็กน่ารักในแบบที่ทุกคนรู้อยู่แล้วที่น้องเขาเป็นเด็กน่ารักก็คือแค่เซอร์ไพรส์ว่าจากวันที่เป็นเด็กที่ขี้อายไม่กล้าแสดงออกอะและคิดดูวันนี้น้องเขาเดินทางมาถึงว่าเขาเป็นศิลปินกล้าแสดงออกได้ขนาดเนี้ยแค่จะบอกว่าก็ชื่นชมน้องว่าเออจากวันนั้นที่เป็นเด็กที่แบบเขินอายแล้ววันนี้มามากลายเป็นเหมือนไอดอลเป็นเหมือนศิลปินให้ผู้คนติดตามแล้วก็ชื่นชอบได้
ใช่ กรุ๊ป ใช่ค่ะ
ก็เลย
อ่ะรอเลยนะคะตบมือเลยค่ะมึง
ใช่ อ่ะตบมือ จริงๆกลับกลับไปนี่ต้องไปไหว้แม่เลยนะบอกขอบคุณคุณแม่ที่ผลักดันแล้วก็ถีบส่งหนูขนาดนี้
ที่สุด
โอ้ยเขิน
มาถูกทางมาแล้วสวยด้วยชอบ
เออนี่มันสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยเออดู
แต่ชอบมากอืม
ตายแล้ว
ทำผมทองผมทอง
ชอบชอบสวยจริงๆอืม
ขอบคุณค่ะ
เออเลิศ อ่ะทีนี้นิดนึง เราพอเราเป็นศิลปินแล้วเนี่ย ความรู้สึกของเราเวลาที่พอเราเป็นศิลปินเรารู้สึกว่าเราจะต้องเพิ่มเติมหรือว่าพัฒนาศักยภาพอะไรมากขึ้นไหม
ต้องด้วยแล้วก็ทุกทางเลยทั้งร้องเต้นแรปทุกอย่างเลยค่ะ เพราะแบบเราต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ
หนูรู้สึก หนูรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยได้เขาเรียกไงแบบว่า ซ้อมแล้วก็ทุ่มเทหนักกับมันมะแบบว่ากับการที่เราแบบอยากเป็นศิลปินแบบอยากให้แชร์ให้ฟังว่าเออเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าที่คนเขาแบบจะมาเห็นว่าเฮ้ยเป็นศิลปินแค่ไปออดิชั่นหน้าตาดีแล้วก็เป็นได้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้แชร์มุมที่เรารู้สึกว่าเราแบบเขาเรียกไงเหมือนแค่แบบสู้รบตบมือกับความสามารถของเราการพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แชร์ตรงนี้หน่อย
อืม มันแบบช่วงแรกๆเลยที่เข้าไปค่ะก็มันจะซ้อมหนักแล้วก็ train หนักด้วยแล้วก็แบบ ต้องเข้าค่ายเกือบทุกวันเลยค่ะเข้าค่ายไป train แล้วก็ ก็มีท้อบ้างแบบ เพราะว่ามันหนักอะค่ะทั้งไปโรงเรียนเสร็จต้องรีบมาซ้อมซ้อมปุ๊บซ้อมดึกอะไรเงี้ยค่ะบางวันสมมุติแบบเออเราแบบง่วงไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็อยากนอนแต่แบบ
ก็ต้องซ้อม
มันก็ยังต้องแบบซ้อมต่อแบบเราหิวก็ยังต้องซ้อมต่ออะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องตั้งใจ
เออก็นี่ก็คือเหมือนการทุ่มเทเนาะแล้วเรารู้สึกว่าเขาเรียกไงอะไรที่อย่างเมื่อกี้ที่เราเกริ่นกันว่าเป็นคนขี้อายแต่อะไรอ่ะที่มันทำให้หนูพลิกจากคนขี้อายกลายมาเป็นที่แบบมากล้าแสดงออกได้ขนาดนี้มาเป็นศิลปินได้อะไรที่มันคลิกในใจเราอ่ะ
ใช่
ว่าเราแบบเฮ้ยเราต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนแบบด้วยอายุมันเปลี่ยนด้วยค่ะแล้วมันแบบ แบบได้เจอเพื่อนได้เจอแบบคนในวงแล้วแบบ เหมือนว่า ยังไงอ่ะ ก็ที่ <laughs> ก็ที่สำคัญก็คืออายุมันเปลี่ยนแล้วแบบหนูได้เจอแบบคนเยอะๆมากมายอะไรเงี้ยแล้วแบบอยู่ดีๆมันก็กล้าแสดงออกขึ้นมาเลยพอแบบเรามายืนตรงจุดเนี้ยแล้วอะค่ะ มันก็จะมาแบบ
อืม
เอ้ยมันก็ขี้อายไม่ได้แล้วถ้าแบบ มาแบบทำตรงเนี้ยแล้วอะไรเงี้ย
เออก็คือเหมือนว่าพอเราได้เข้ามาเป็นศิลปินแล้วอ่ะมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ย เราจะต้องทำผลงานออกไปให้คนดูแล้วอ่ะเนาะมันเลยเหมือนทำให้หนูรู้สึกว่าหนูจะต้องแบบเขาเรียกไงต้องโชว์ศักยภาพต้องเพิ่มแล้วก็พัฒนาตัวเองมาก
แป๊บนึงครับ
ใช่
ขึ้น
ค่ะใช่
ผมหิวจังเลยอะครับคนคนข้างละคนคนหนึ่งเขากินยั่วจังเลย
เออ
มีคนนึงกินยั่วผมแบบกินยั่วเลยครับ
ยัง ยังยังไม่ใช่ซีนเนี่ยยังยังไม่ใช่ซีนตอนนี้แบบเหมือนเหมือน
แต่ว่าแต่
ผมหิวจังเลย
พักดูพักดูซีรีส์
ว่ามามาอยู่เป็นเพื่อนไงมาอยู่เป็นเพื่อนแบบ
เอ่อ
เออพักดูซีรีส์พักดูซีรีส์
ไม่ไม่เพราะว่า ด้วยก็ว่าด้วยสิ่งที่เช่เปลี่ยนที่ต้อมเห็นนะมันคือเรื่องจริงนะพี่กวางเพราะว่าตอนที่ตอนที่ต้อมที่ตอนที่แบบเขาออดิชั่น ศิลปินนะครับต้อมก็เป็นคนไปนั่งคัดแล้วก็ในแล้วก็ไปดูเรื่องฟากเต้นแล้วก็แนะนำแบบทุกคนอะไรเงี้ยคือก็เห็นเลยว่าจริงๆคือเช่มันเป็นแบบนี้อยู่เป็นแต่ตั้งแต่แรกเรื่องแบบ เป็นคนขี้อายแล้วก็ไม่มีความมั่นใจอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันคือเรื่องจริงเลยนะฮะทุกคนจริงๆคือเรื่องจริงตอนนี้คือเช่เปลี่ยนไปแบบพัฒนาตัวเองแล้วก็แบบเหมือน สิ่งนั้นมันหายไปจากเช่เลยฮะเรื่องความไม่มั่นใจตอนนี้คือเช่เป็นคนที่กล้ามากแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นคนที่ดูแลเพื่อนๆได้เรื่องเต้นจากตอนแรกๆเนี่ย แทบไม่ค่อยสำหรับผมนะแทบไม่ค่อยเลยคือแต่ผมเคยบอกว่าเช่อยู่เป็นคนที่มีศักยภาพเรื่องด้านนี้ คือจริงๆก็จะมีอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับที่จะค่อนข้างแบบที่จะแบบ ตามๆกับเช่เลยที่เขาจะค่อนข้างเด่นๆเรื่อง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 เต้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ผมก็ต้องฝากฝังว่าเฮ้ยยูต้องยูต้องแบบ ลุกขึ้นมาจัดการเรื่องพวกนี้นะเพราะเพื่อนบางคนเขาก็ไม่ได้มีศักยภาพเด่นทางด้านทางด้านเต้นเหมือนเราเพราะฉะนั้นเราเราคือนี่คือสิ่งที่เรามีเราควรที่จะถ่ายทอดให้เพื่อนแล้วก็ต้องสอนนะเพราะว่า คำว่าเกิร์ลกรุ๊ปมันจะไปแค่หนึ่งไม่ได้อะ มันต้องไปทั้งวงอ่ะ
ใช่
ทั้งวงมันต้องกลมอ่ะใช่
ก็ ใช่
มันจะไม่มีจุดบอดไม่ได้อะไรเงี้ยมันต้องพากันไปผมก็เลย
คือต้องอ้วนเหรอทุกคนต้องอ้วนขึ้นใช่ไหมพี่เห็น
ต้องอ้วนใช่ครับต้องกลมๆแบบเนี้ย
เราต้องอ้วนขึ้นกว่านี้นะพี่ว่าเราผอมกัน
นั่นแหละฮะนั่นก็เลยแบบว่าเหมือนแบบผมว่าก็ อาจจะเพราะหนึ่งเขาโตขึ้นสองเขาแบบว่าอย่าง พี่ใน ในค่ายด้วยสามคือแล้วก็เพื่อนๆที่ใกล้ชิดด้วยแล้วบางทีพอสิ่งที่ผมเห็นผมก็จะอ่าต้องต้องทำบอกแนะนำไปอะไรอย่างเงี้ยคือได้แค่แนะนำครับทำหรือไม่ทำอันนี้อยู่ที่ตัวเขาเหมือนเราเราเราเป็นครูเราก็บอกในสิ่งที่การการพัฒนาของเขาการเปลี่ยนแปลงในบางอย่างของเขาที่ให้เขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาณณตอนนั้นที่เขาเด็กตอนนั้นเขาเพิ่งสิบเท่าไหร่สิบสิบห้าป่ะสิบห้าสิบหกช่วงที่ตอนแรกๆเลยที่เจอกัน
ประมาณสิบสี่
ใช่สิบห้าสิบหกเองอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็อาจจะ
สี่สิบ ห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็อาจจะแบบว่าโอเคได้ยินเราแหละแต่แค่เขาก็คงยังไม่ได้รู้ว่า จะต้องหาวิธีการทำไงพอยิ่งโตขึ้นก็รู้สึกว่าเหมือนได้เห็นมากขึ้น แล้วก็มุมมองโลกทัศน์ แล้วก็ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนคือมันเห็นแบบ ศักยภาพ ของตัวเองที่พัฒนาของเอ่อวงเกิร์ลกรุ๊ปหรือไอดอลใหม่ๆเขาก็เติบโตขึ้น ใช่ถ้าเราอยากจะ เก่งขึ้นหรือ น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องไป กลับหันหันกลับไปมองที่ตัวพวกเราเองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็ก็บอกนะครับแต่ก็อยู่ที่เขาว่านั่นแหละฮะทุกคนตามนั้นจริงๆผมว่าครูทุกคนนะบอกหมดแล้วครับเนี่ยตรงเนี้ยนะทั้งทั้งสองคนนี้ก็ใช่ย่อยนะครับน่ากลัวนะครับ ครูทรายครูกวางเนี่ยฮะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนกันเหมือนกันผมว่า
อันนี้
ผมว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ทุกคนบอกแนะนำแนะนำลูกศิษย์ทุกคนหมดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็
เลย
เห็นด้วยกับสิ่งที่ที่พี่กวางเห็นหรือแบบโอเคหรือพี่ทรายหรือพี่ปั๊มเห็นเพราะว่าเหมือนเรารู้จัก เช่มา ตั้งแต่เขาเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเห็นพัฒนาการเขาตลอดและเห็นการเปลี่ยนแปลง ทุกคนซึ่งผมว่าทุกคนที่อยู่ใน live ที่เป็นแฟนคลับของอาเช่แล้วก็ RedSpin ด้วยผมว่าก็เห็นน่าจะเห็นเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยครับผม
พี่มีวิดีโอตอนแกเจ็ดขวบเต้นอยู่ที่ห้องสีฟ้าด้วย
Oh my god
ตายแล้ว
โอ้แฟนคลับอยากเห็นเลย
สอนสามคนเธอมีเพื่อนมาอีกสองคนชื่ออะไรก็ไม่รู้ที่เป็นเด็กยิมแม่เธอหามาให้ให้เรียนกับเธอเพราะเขาอยากให้เธอเรียนแต่เธอไม่เรียนคนเดียวเธองอแงเธอไม่เรียนคนเดียว
อ๋อ
ดูทุกวันนี้ดิทุกวันนี้คือกล้าแสดงออกมาอ่ะ
อ้าย
ใช
ทีนี้ก่อนส่งท้ายส่งท้ายคราวนี้อยากให้พูดถึงวงการ
่
T-Pop หรือเอาพูดพูดง่ายๆให้พูดถึงวงเราก็ได้เรารู้สึกว่าเราอยากให้วงการ T-Pop หรือว่าวงเราเนี่ย เป็นยังไง ในอนาคตวงการ T-Pop เราต้องเพิ่มเติมอะไรจาก passion เด็กๆตอนนี้ที่อยากเห็นวงการเติบโตในโลกอนาคตยุคใหม่
ก็ วงการ T-Pop ใช่อยากให้แบบมันดังไปแบบระดับโลกเลยอะค่ะเพราะว่าแบบตอนนี้ที่ระดับโลกมันก็แบบมีหลายๆแบบ หลายวงเคป๊อปอะไรเงี้ยค่ะแบบเขารู้จักกันทั่วหมดเลยซึ่ง T-Pop ในประเทศหลายๆวงก็แบบดีเลยค่ะดีแบบแต่แบบคนยังไม่ค่อยแบบรู้จักหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ได้ทุกคนได้รู้จักกันแบบให้มันเสพกันเพราะว่าแบบ มันมีหลายวงเลยค่ะที่ดีๆแบบดีมากๆอะค่ะ
ใช่ใช่ agree
อย่างเช่น
และ
RedSpin
เออเอาที่เราสามารถอวยวงตัวเองได้ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา
ไว้ตัวเองนะ
เราทุ่มเทเราทุ่มเทแล้วเนี้ยคืออยากจะฝากเลยถ้าใครแบบฝากได้ถึงผู้ใหญ่ใน live นี้อยากจะให้ลองหันมามองนะคะมองเด็กๆกลุ่มใหม่นะกลุ่มนี้และหลายๆกลุ่มในวง T-Pop แล้วอยากจะบอกบอกผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนนะคะว่าอยากให้ทุกคนทุ่มเทกับเขาหน่อยอย่าเขาเรียกว่าอย่าโยนแหหรืออย่าหว่านแห เพราะว่าฝันของเด็กเนี่ยมันเป็นฝันที่เติมเสริมสร้างอนาคตของชาติมันไม่ใช่ฝันที่มาโยนหว่านแหไปแล้วแบบจะดังไม่ดังจะดังไม่ดังเรื่องของมึงมันไม่ใช่ทุกอย่าง
ไม่มันทิ้งเขาไว้
มันมันคือการสนับสนุนเนาะจากค่ายเพลงคุณเอาเขามาแล้วคุณทำเขาแล้ว นะอย่าทำให้เขาเป็นแค่ผักปลาแล้วพี่เชื่อว่าวงหลายๆวงเนี่ยเด็กทุกคนมี passion ทุ่มเทอยากให้ T-Pop ไปถึงระดับโลกอยากให้ T-Pop เป็นหนึ่งใน branding ว่าเหมือน K-pop J-pop เนาะ American pop อะไรแบบนั้นเนาะอยากแล้วพี่บอลเชื่อว่า
จริงๆแล้วเป็นไปได้เลยครับการเมืองดี อุ้ย
โอ้ยไม่ไม่
จอดำ จอดำ
ไม่ไม่โยงเลยครับไม่โยงครับ
จอดำไปแล้วค่ะทุกคน
เนาะนะทีนี้ก็เลยอยากจะรู้สึกว่าอยากจะให้ทุ่มเทกับเขาหน่อยถ้าเด็กเขาทุ่มเทแล้วแล้วก็อยากฝากแฟนๆทุกคนนะคะที่เป็นแฟนคลับน้องๆไม่ว่าจะวงไหนถ้าเรายังรักเขายังเห็นเขาฝากติดตามแล้วก็ชื่นชมเขาอยู่เป็นกำลังใจให้เขาอยู่เสมอเพื่อที่เขาจะได้มีกำลังใจต่อสู้ทั้งในข้างในแล้วก็ข้างนอกเนาะให้เขาสู้ต่อไปได้ที่จะทำผลงานแล้วก็มีศักยภาพแล้วก็พัฒนาต่อไปให้ปอร์เช่ฝากแฟนๆที่รักทุกคนที่เขารู้สึกว่าเขาแบบชื่นชมมาแบบ ชื่นชมในการเป็นเราไม่ว่าจะทุกรูปแบบฝากฝาก
ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
แฟนๆนิด
แล้วก็ฝากติดตามวง RedSpin ด้วยนะคะ แบบ ฝากวงการ T-Pop ทุกวงเลยละกัน แบบอยากให้มีต่อต่อไปอะค่ะ
อยากให้มีตอนต่อไป
เดี๋ยวมีตอนต่อไป
แปลกๆ
เรายังไม่ตายเรายังไม่ตายเรายังอยู่
แปลกๆ
มันจะมีแน่ เพราะว่าเราจะช่วยกันผลักดันโลก
นะโอเคก็ขอขอบคุณน้องปอร์เช่มากๆนะทุกคนแฟนคลับน้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับปอร์เช่ครับ
ขอบคุณปอร์เช่ love love พี่พี่
สวัสดีค่ะ
love love
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ๊ยตื่นเต้นบ๊ายบาย
ดูแลตัวเองนะจ๊ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ